เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
แบบนี้นะครับเป็นระบบของเรา เราอยากจะใส่โลโก้ด้านบนนะครับ แล้วก็อยากจะใส่ Footer ด้านล่างนะครับ เราลองมา refresh หน้าอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะได้โลโก้ที่อยู่ด้านบนนะครับ มีโลโก้แล้ว เราก็จะวางไว้ส่วนท้ายอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า Footer เราอยู่ท้ายอยู่แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปปรับแต่งโค้ดได้นะครับ ตรงนี้คือการแสดงผลนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ
สมมุติว่าเรามีสคริปต์ของ Google App ของเราอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะทดสอบเป็นโปรเจกต์ที่ 54 แล้วนะครับ ใส่โลโก้และ Footer นะครับ ผมก็จะเอาระบบก็จะเปิดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอดูตัวอย่างนะครับนำการทดสอบไปใช้งาน จะใช้ลิงก์ที่ลงท้ายด้วย dev นะครับ แบบนี้นะครับเป็นระบบของเรา เราอยากจะใส่โลโก้ด้านบนนะครับ แล้วก็อยากจะใส่ Footer ด้านล่างนะครับ ก็กลับมาที่สคริปต์นะครับ เราจะมาตกแต่งกันที่หน้า HTML นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาที่ไฟล์ที่ชื่อว่า HTML นะครับ จะตั้งชื่อว่า index form หรือว่าอะไรก็ขึ้นอยู่กับสคริปต์ที่ท่านกำลังใช้อยู่นะครับ แต่ให้มาที่หน้า HTML นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคำสั่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า style ตรงนี้นะครับ พอเจอคำว่า style อย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณแถวส่วนบนของโค้ดนะครับ ก็เราก็กด enter มา1ครั้งนะครับ ขอกดมาพยายามหน่อยให้เห็นชัดๆ โอเคนะครับ ในส่วนของ style นะครับ ก็คือที่เดียวกันนะครับ เราจะวางโค้ดไว้ที่ใต้คำสั่งที่เขียนว่า style นะครับ มาที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งไฟล์นี้ผมก็จะแปะเอาไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เรามาที่สังเกตที่แท็บเอกสารทางด้านซ้ายนะครับ จะเขียนคำว่าโลโก้สไตล์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดอยู่นะครับ ก็เราก็เลือก Ctrl A Ctrl C เลยนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่โค้ดนะครับ สไตล์ตรงนี้นะครับ เรามาวางที่ข้างล่างสไตล์นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไป โอเคนะครับ ต่อไป โลโก้นะครับ body นะครับ ต่อไปนะครับแท็บที่ 2 แท็บ body นะครับจะเขียนว่าโลโก้วงเล็บ body นะครับ ก็เจอโค้ดอยู่นี้นะครับ ไม่กี่บรรทัดนะครับ ก็ คัดลอกไปเลยนะครับ กลับมาที่โค้ดนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ ผ่านสไตล์อันเดิมไปก่อนนะครับ จุดเดิม ปึ๊บจะเจอคำว่า body นะครับ body จะถูกคลุมด้วยคอนเทนเนอร์อยู่นะครับ ถ้าเราวางข้างนอกอย่างนี้นะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างนอกส่วนบนนี้นะครับ ถ้าเรามาวางข้างในนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ข้างในคอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองวางไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าโลโก้มันอยู่ที่ไหนนะครับ สำหรับ วางมาแล้วมันจะเจอข้อความที่เขียนว่าใส่ URL ที่นี่นะครับ เราต้องไปนำรูปภาพไปอัปโหลดไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็ นำ URL ของรูปภาพมาใส่ที่นี่นะครับ ก็เว็บไซต์ที่ให้บริการก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะ ทดสอบกับเว็บ ลองเว็บ เว็บแรกแล้วกันนะครับ ฝากรูปฟรี หากใครอยากเก็บรูปไว้ก็สามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเก็บรูปไว้นะครับ แต่ผมจะอัพเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเลือกรูปเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะใช้รูปนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครเอารูปเป็นPNG เข้ามามันก็จะลบพื้นหลังให้อย่างนี้นะครับสำหรับใครเอารูปที่เป็นไฟล์ JPEG เข้ามาก็ภาพก็จะไม่ลบพื้นหลังให้นะครับ ก็ลองไปทำรูปดูนะครับ เสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะได้รูปมาครับ แบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับ เมื่อเลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับ ให้เราเลือกลิงก์ที่เขียนว่าลิงก์ตรงนะครับ ลิงก์ตรงเลยนะครับ แล้วก็เลือกคัดลอกครับ เมื่อคัดลอกลิงก์มาแล้วก็นำมาใส่ตรง ใส่ URL ที่นี่นะครับ มาลงเลยนะครับ จะลองกดเซฟดูนะครับ เราลองมารีเฟรชหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะได้โลโก้ที่อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เหมือนจะอยู่นอกคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวขอย้าย Ctrl X นะครับ ขอย้ายเข้ามาอยู่ใน form card นะครับ นี่นะครับกดเซฟครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ มาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราจะได้โลโก้ที่เป็นโลโก้หน่วยงานเข้ามานะครับ ต่อไปการใส่ Footer นะครับ หรือว่าใส่ Copy อะไรทางด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่แท็บทางด้านซ้ายนะครับ จะพบแท็บที่เขียนว่า Footer นะครับ ใส่ในส่วนของ Style นะครับ ก็ทำการคัดลอกไปเลยนะครับ กลับมาที่โค้ดนะครับที่ HTML ครับเหมือนเดิมครับ เอาไปใส่ในแถบของสไตล์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะขอวางไว้ท้ายเลยด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับ Footer มาแล้วนะครับ ที่แถบ Footer นะครับวงเล็บ body นะครับ ก็จะเจอโค้ดอยู่ไม่กี่บรรทัดนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกไปเลยนะครับ Ctrl C กลับมาที่โค้ดนะครับ Footer นะครับต้องอยู่ท้ายๆเลยนะครับ อยู่ท้ายๆๆๆครับแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ body นะครับ เปิดมาแล้วนะครับปึ๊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 บไล่ไปนะครับ ก่อนถึงคำว่าสคริปต์นะครับ ก่อนถึงสคริปต์นะครับ ผมจะวางไว้ส่วนนี้นะครับ ลองวางดูก่อนลองเซฟดูนะครับ ถ้าวางไว้ตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ลองดูก่อนนะครับมีโลโก้แล้วเลื่อนลงไปนะครับอ๋ออยู่ล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะวางไว้ส่วนท้ายอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า Footer เราอยู่ท้ายอยู่แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปปรับแต่งโค้ดได้นะครับ ตรงนี้คือการแสดงผลนะครับ ของ Footer นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้เองก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ อย่าลืมไปใส่ style sheet ด้วยนะครับ style sheet นะครับ ตัวนี้แล้วก็ style sheet ของ Footer นะครับ แล้วก็ในส่วน body ของโลโก้แล้วก็ในส่วน body ของ Footer นะครับ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไปเอาลิงก์ดาวน์โหลดมาใส่นะครับ สามารถไปเปลี่ยนข้อความได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สามารถไปเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ ติดตรงไหนก็สามารถเข้ามาถามได้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับสคริปต์ของเรานะครับ ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านเลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ